สวัสดีครับผมเอสจากซีนเกมนะครับ วันนี้จะพาไปตามหายาน Sentinel สีออกไปทางฟ้าฟ้านะครับ ฟ้าขาว หรือผมไม่แน่ใจว่าเป็นสีมิ้นท์หรือสีฟ้านะ เดี๋ยวไปดูสีจริงกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในกาแล็กซี่ยูคลิดนะครับ ไปเลย ใส่พิกัดกันนะครับ ใกล้แล้วนะ วันนี้เป็นทรงแท้งนะ เดี๋ยวทรงแท้งครบสีเมื่อไหร่ก็ย้ายไปเป็นทรงอื่นกันบ้างนะครับ มันยังไม่ครบสีไง ไปเลยครับ เอาละครับ เหมือนใน Stranger Things เลยฮะกำลังโดนครอบงำอยู่ฮะเดี๋ยวฟังซาเบลแป๊บนึง <laughs> โอเค มาดูพิกัดดาวกันนะครับ เราอยู่กันในดาวดวงนี้ โอเค distance ถูกต้องครับ แล้วก็อยู่ในระบบดาวนี้นะครับ ที่ผมไม่อ่านเพราะอะไร ผมกลัวอ่านผิดนะฮะเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ โอ้โห เห็ดนางฟ้า <laughs> อยากเราอยู่ไหนเนี่ยแล้วก็ไปเจอโพสต์มาจากใน Discord นะครับ บอกว่าที่นี่มีคอมบอลด้วยนะครับ คอมบอลอยู่ไหน คอมบอลอยู่ไหน ไม่มีนะครับ <laughs> โอเค แต่ยานที่ผมได้พิกัดมานั่นคือเป็นยานน่าจะเป็นคลาส S นะ แต่ช่อง supercharge ก็ไม่ได้สวยเท่าไหร่ เดี๋ยวขอดูพิกัดสักนิดหนึ่งนะครับโอเคพิกัดที่เขาให้มาก็จะเป็นบวก 6.82 บวก 49.39 ซึ่งน่าจะบินหากันตาแตกผมบอกเลย โอ้โห ตายเลยอ่ะ ไม่มีคอมโบนี้หากันตายเลยครับ ขอดูก่อนนะ มองอะไรไม่เห็นเลยครับ AI Fragment ก็ช่วยคุณได้นะAI Fragment ช่วยคุณได้ ไปลุย <laughs> มีแกมมารูทด้วยนะครับ เผื่อใครอยากได้แกมมารูทนะ มาบินทำไมให้เสียเวลานะ คือสำหรับผมนะถ้าจะตามหาคลาส S จริงๆ หรือจะตามหา supercharge เองจริงๆ คือผมจะหา AI ปุ๊บพอส่องไม่ใช่นี่ผมโละเลยนะ แล้วก็วนหาอยู่กันนะฮะ บางลำที่ใช้เวลาหาโดยที่ไม่ได้อัดคลิปนะ บางลำไปชั่วโมงครับ เจอแล้วเจอแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ดูฝุ่นเยอะมากครับ มองทางแทบไม่เห็น เจอแล้วคลาส A โอเคอยู่ครับ แน่นอนเป็นสีเขียวอะไรก่อน เขียวอะไรก่อน ส่องไฟก่อน เขียวมิ้นท์ นะ เป็นสีเขียวมิ้นท์นั่นเองนะครับ สีเขียวมิ้นท์กับสีขาว นะครับ แล้วก็เสาทางด้านบน4ต้นครบ ดูไฟท้ายหน่อยสิ โอ้โห ไฟท้าย 11 ช่องนะครับ ซึ่งทางด้านบนไม่มีเนาะ ถ้าข้างบนไม่มีแล้วช่องทุกช่องเนี่ยมีไฟก็คือ 11 นะครับ ถ้าเกิดมีข้างบนด้วยก็ 13 นะครับ อันนี้ก็ถือว่าครบนะครับ สีเขียวมิ้นท์กับสีขาวนะครับ ชอบไหม ถ้าชอบก็ตามมาเลย นะครับ พิกัดทางด้านซ้ายหัวมุมนั่นเลยนะครับ โอเคมาดูทรงกันสักนิดนึงนะครับ ก็เป็นทรงแท้งนั่นเองนะครับ ทรงแท้งเสาครบนะครับ แล้วก็มีลูกตา1อัน ไฟท้าย 11 ช่อง นะครับ เป็นมิ้นท์กับสีขาวนะครับ ซึ่งน่าจะเป็น EP แรกๆเนาะ ที่ผมพาไปหาสีเขียวมิ้นท์น่าจะเป็นสีเขียวมิ้นท์กับดำนะครับ อันนี้เป็นมิ้นท์กับสีขาวนั่นเองนะครับ คลีนๆนะ สีแบบดูสบายตาดีครับสำหรับผมนะ เหมาะกับการเก็บไว้ในช่องเก็บยานสักหนึ่งลำไป compare กันนะครับ ผมเปลี่ยนยานก่อนนะ ยานล้นเลยฮะ ตอนนี้ล้นแล้ว เลือกไม่ถูกแล้วครับว่าจะเอาลำไหน EP ที่แล้วต้องไปก่อนนะ ไว้วันไหนจะเอามาใช้ค่อยไปหาใหม่ นะครับ <laughs> ต้องไปก่อนละ แต่ลำนู้นดูแปลกตาดีครับ ผมว่าสักวันค่อยวนกลับไปเอานะ อ่ะช่างมันนะ compare ครับ นี่สีสวยมากอะ เรียบร้อยครับ เป็นของเราแล้วนะ ขู่ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูยานลำนู้นนะ ที่ผมมีติดในช่องไว้นะ คืออันนี้ นะครับ อันนี้จะ ก็เป็นทรงแท้งเหมือนกันนะ แต่เป็นสีเขียวมิ้นท์กับดำ อ่ะหน้าตามจะไม่เหมือนกันนะ อันเนี้ยจะเป็นเขียวมิ้นท์ดำแล้วก็มีขาวแซมนะครับ ซึ่งตรงเขาเรียกอะไรนะโซนทางด้านหน้าของปีกเนี่ยจะเว้าเข้านะครับ ก็จะเฉียวๆหน่อย จะเพียวๆหน่อยนะครับ ส่วนลำนี้จะดูเต็มๆ เพราะว่าเขาจะมีแผ่นตรงนี้ เรียกว่าไงไม่ถูกนะ แผ่นปีกทางด้านล่างนะครับ เพิ่มเข้ามา เห็นปะจะไม่เหมือนกัน แล้วก็นี่ทางด้านหลังก็จะเป็นแบบตัดไปเลยนะ ส่วนนี้ก็จะมีสีขาวยื่นออกมานะครับ ซึ่งแต่ละลำมันแตกต่างกันเล็กๆน้อยๆนะครับ อยู่ที่ว่าเรามองแล้วลำไหนเราชอบมากกว่ากัน เห็นปะทางซ้ายจะเห็นได้ชัดเลยว่าเป็นสีเขียวมิ้นท์กับสีขาว ด้านขวานี่คือจะเป็นเขียวมิ้นท์กับสีดำ แล้วก็มีขาวแสบในแต่ละลำจะแตกต่างกันนะ ก็อันนี้ก็เป็น 11 thruster เหมือนกัน ส่วนนี้ก็ใช่เหมือนกันเลยครับ แล้วก็เสาทางด้านบนครบ4ต้นเหมือนกัน แตกต่างกันหลายจุดอยู่ครับ แล้วก็อันนี้ก็ลูกตาไม่มีครับ ส่วนนี้ก็จะมีลูกตา1ดวงตรงกลาง นะครับ หรือว่าไฟหน้านั่นเองนะ ซึ่งใช้การไม่ได้แล้วครับ โอเค อันนี้มีลุ้นครับ มีลุ้นเลย นะ มีลุ้นเลย โหเสียดายจัง ไว้เจอกันใหม่นะลูก เดี๋ยววันไหนอยากจะมาใช้ค่อย บินไปเอามาใช้นะ เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกัน มาเดี๋ยวผมจะตัดภาพไปที่ Space Station นะครับ ไปเจอกันที่ Space Station ครับ โอเค แล้วก็มาถึง Space Station นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนยานก่อนนะ ก็จะเป็นสีเขียวมิ้นท์คลีนนะครับ เพราะว่ามันผสมกับสีขาวนะ อ่ะ มาอัพยานกันนะครับ อันนี้สบายเลยครับ อัพคลาสแค่ครั้งเดียวนะ เพราะว่าเราได้คลาส A มานะครับ โอเค เรียบร้อยครับ เป็นคลาส S นะ มาลุ้นกันครับว่าช่อง Supercharge จะเป็นยังไง โอเค 1 2 3 ไป เฮือ ไม่ได้ใกล้เคียงตรงนี้ไม่เกี่ยวกันเลย <laughs> มันว่ามันติดกันเฉยๆ สีมันเลยสว่าง โอเค ทีนี้เราต้องไปอัพช่องนะ ขอโทษ อันนี้ได้ปะปึ๊บ 2ช่องติดได้ปะ 3ช่องอะไรเงี้ย โอเค พูดอะไรเนี่ย ใส่น่าจะง่วงนะครับ เวลาที่ผมอัดอยู่ตรงนี้น่าจะดึกแล้วฮะ อัปเกรดช่องกันสักนิดนึงนะครับ ผมขอตรงนี้ก่อน แปะเอาให้ เอ้ย โอเค ได้อยู่ อึ๊บ โอเค <laughs> ทำไมต้องเสียงดัง โอเค ตอนนี้ก็คือช่อง Supercharge นะครับ ถือว่า โอเคอยู่นะครับ ถือว่าสวยในระดับหนึ่งคือ 3 ช่องตรงนี้นะครับ3บวก1นั่นเอง อันนี้ไม่ต้องไปหวังมันเลยนะครับ อยู่ห่างไกลมาก อันนี้พอได้อยู่นะครับ พอสวยงามอยู่ครับ พอจะสามารถวางพวกเทคโนโลยีต่างๆได้นะครับ ประมาณนี้เลย อาจจะวางแบบอันนี้เป็น 1 2 3 แล้วก็ปึ๊บปึ๊บใช่ไหมปลอบใจตัวเองนะครับ <sighs> ได้อยู่ได้อยู่ ไม่4ช่องก็2-3ช่องก็ยังดี สีน้องสวยมากครับลำนี้ นะครับ สวยมากถูกใจสุดๆเลย นะครับ สีเขียวมิ้นท์นะครับ แล้วก็เป็นสีขาว โอ้ลำนี้ถูกใจสุดๆเลยครับไฟหน้ากระจุกหนึ่งตรงนี้น่ารักดีครับ แล้วก็สีเขียวมิ้นท์กับสีขาวผสมกันนะครับมองไกลๆมันดูคลีนๆมันดูแบบสว่างๆนะครับ เห็นไหม ดูสวยดีครับ ผ่านเลยครับลำนี้นะครับ เสาครบ ไฟท้าย 11 ช่องครบ อ่ะ ไปดูสีกันนอกอวกาศว่า Space Station สีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ โอเค แล้วก็มาสู่ชั้นบรรยากาศแล้วนะครับ ก็มาดูสีน้อง โอ้โห ตายแล้ว ไอเราก็ชอบสีเขียวมิ้นท์ไง มันก็เลยแบบถูกใจเป็นพิเศษครับ ก้มหน้าลงมานิดนึงนะ รับแสงหน่อยนะ โอเค สวยมากๆครับ สีเขียวมิ้นท์กับสีขาวนะครับ ก็มีดำแซมบางจุด นะครับ ก็จะดู มันไม่ค่อยดุด้วย มันจะดูเป็นคลีนๆซะมากกว่านะครับ ทรงนี้ก็มีหลายสีให้เลือกนะ ผมน่าจะเหลือแค่สีแดง สีฟ้ามั้งนะฮะ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเหลือแต่สีแดงกับสีฟ้านะครับ เอาชมพูด้วยนะ มีสีชมพูด้วยนะ เดี๋ยวได้ชมพูแล้วเดี๋ยวเอามาแชร์กันนะครับ หน้าตาก็ประมาณนี้เลยครับ ก็ถามว่าดุไหมก็ ถือว่า ไม่ได้ดุเพราะมันออกไปทางจืดๆ เพราะว่า สีเขียวมิ้นท์มันค่อนข้างจืดในวันนี้นะครับ แล้วก็มีสีขาวแซมเข้ามาเนี่ย มันจะทำให้สีของยานมันดูสว่างนะครับถึงจะมีดำในบางจุดก็จริง แต่ผมว่าก็ยังดูจืดเทียบกับอีกลำหนึ่งที่มันมีดำเยอะกว่า มันจะทำให้ลำนั้นน่ะดูเข้มดูดุกว่านะครับ อันนี้จะเป็นสีแบบคลีนๆสว่างๆนะครับ บางคนจะบอกว่ามันใช่เขียวมิ้นท์หรอ มันสีฟ้าหรือเปล่า ดูดีๆครับ เขียวหรือฟ้า เขียวนะครับ โอเค ได้เรื่องครับลำนี้ นะ เพราะว่าช่อง Supercharge ก็ 3 ช่องตรงนี้เลย นะครับเป็นคลาส A นะ อัพขั้นไม่ต้องเยอะ นะ เสียแค่ 50,000 nanite ก็จบเลยนะครับ โอเค คลิปในวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สีเขียวมิ้นท์กับสีขาวนั่นเองนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ไว้จะพาไปตามหาสีจนกว่าจะครบนะ เหลือแค่ไม่กี่สีก็จะครบแล้วครับ ชมพูแดงแล้วก็สีฟ้านั่นเองนะครับ ไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีลาไปก่อน สวัสดีครับ